ครับผมวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ รถเชฟ อาวีโอ นะครับ หนึ่งจุดสี่ เผื่อท่านใดจะได้เจอปัญหา หรือเกิดอาการเหมือนกันเนี่ยจะได้แก้ถูกนะครับ เผื่อบางทีไปเสียอยู่กลางถนนหรือว่า กำลังเดินทางเนี่ยบางทีนึกไม่ออก อาจจะ search Google แล้วก็เจอปัญหาเดียวกันจะได้แก้ได้นะครับ อขอแชร์ประสบการณ์ดังนี้ครับ คือว่าเนี่ยครับตอนนี้ผมกำลังขับรอบเดินเบาอยู่เนี่ยนะครับ สัก อ่าคือคือเหตุการณ์จริงคือผม ขับไป <coughs> แล้วรถก็คือดับ กระทันหันนะดับเองเลยครับ ดับเราแต่เราสามารถสตาร์ทใหม่ได้นะครับ อ่าแต่การดับเนี่ยคือว่าถ้าเป็นจากอ่าคาร์บูเรเตอร์หรือระบบอากาศเนี่ยคือเข็มเนี่ยคือรอบจะไม่เสถียรก็คือขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อันนั้นคือคาร์บูเรเตอร์นะครับ แต่ในเคสนี้คือว่าอยู่ๆเราขับไปแล้วก็ดับปุ๊บลงนะครับ แล้วก็รูปเครื่องเนี่ยไม่ขึ้น ผมก็งงในตอนแรกนะครับ อ่า ก็สาเหตุนะครับ น่าจะเกิดอ่าเกิดมาจากเนี่ยครับ เป็นตัว รีเลย์นะครับ อันนี้ผมถอดถอดมา เป็นรีเลย์เกี่ยวกับอ่า ปั๊มติ๊กอะฮะ หรือภาษาอังกฤษอะ อ่า เกี่ยวกับปั๊มติ๊กครับที่ที่อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมจะเดินไปถ่ายดูครับ แต่เนี่ยครับคือสาเหตุที่ทำให้ อ่าเราขับอยู่รถดับ นะครับ จะไม่มีอาการกระพือนะครับเอ่อเหมือนอาการที่รอบต่ำแล้วแล้วดับนะครับ อันนั้นคนคนละอาการอันนี้คือดับปุ๊บไปเลยนะครับ อันนี้คือเกิดจากตัว รีเลย์นะครับ ให้เราไปเปิดที่กล่องฟิวส์นะครับ แล้วดู อ่าผมใช้คอมจับก็ ไม่มีนะครับ อืมคือโค้ดไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะไปดูตำแหน่งนะครับ ว่าตัวรีเลย์นี้อยู่ตรงไหนนะครับ อ่าเบื้องต้น อ่านะครับ กล่องฟิวส์ เนี่ยครับเผื่อเราไปดับกลางทางครับ จะได้แก้ปัญหาถูกนะครับ การแก้ปัญหาก็เราอาจจะสับเอารีเลย์ตัวอื่นนะครับ อ่า มาใส่แทนตำแหน่งเดิม อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วก็คือเนี่ยครับ อ่า เป็นปั๊มติ๊กหรือหรือปั๊มเนี่ยครับ ตัว ยี่สิบ แอมป์คือตัวตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ผมสับเอาตัวของชุดไฟมาใส่นะครับ ชุดไฟแสงสว่าง ยี่สิบ แอมป์เหมือนกันนะครับ ก็คือผมเอาตัวจากจุดนี้มาใส่ แทนตัวนี้ครับ ก็รถสตาร์ทติด แล้วก็ อ่าใช้ได้เลยนะครับ อาการที่ว่า ดับไปนี่ก็ อ่า ไม่ดับเลยครับ ก็คือใช้ได้เลย ก็เผื่อเพื่อนๆจะได้ อ่า อาจจะเป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยไปเสียกลาง ถนนอาจจะแก้ปัญหาแบบ อย่างที่ผมถ่ายไว้นี้นะครับ เป็นการ อย่างน้อยก็เอารถ อ่าเป็นการดูเบื้องต้นนะครับ อ่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เผื่อไว้นะครับ เผื่อไปเสียแล้วก็ได้ search Google อ่าเจอปัญหาเดียวกันจะได้แก้ได้นะครับ โอเคครับ ก็ขอ อธิบายคลิปนี้เพียงสั้นๆ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ